สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ สิบห้าอันดับเกมมือถือที่คุณไม่ควรพลาดนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้คือจะมีให้คุณเลือกเล่นนะคือหลากหลายแนวหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะ แต่ต้องบอกคุณก่อนว่าแต่ละเกมที่เอามานะคือจัดจ้านทั้งนั้นเลยก็ผมคือน่าเล่นมากๆเลยนะ คือยิ่งถ้าคุณเนี่ยเป็นคนเบื่อง่ายด้วยก็เกมในคลิปนี้คือน่าจะเหมาะกับคุณนะ ชื่อเกมเรื่องการดาวน์โหลดเนี่ยคือสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผม โอเคสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ สิบห้า Holographic Shooter ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาสนุกสนุกแต่ว่าเป็นเกมมาใหม่ด้วยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์ไปคล้ายเกมยิงปืนหรือว่าเกมใน ที พี เอส นะ แต่ว่าเกมนี้จะมีตัวละครเยอะมากๆก็ผม คือคุณสามารถเลือกตัวละครที่คุณชอบได้นะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยความเจ๋งก็คือจะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะ คือจะมีอาวุธว่า skill ให้เราใช้ด้วยก็ผม เป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ แน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคุณได้ก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเล่นเยอะพอสมควรนะ ถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวอนิเมะหรือว่าเกมยิงปืนก็นี่นะครับผม เป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี้ภาพสวยพอสมควรนะ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ แน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบสี่ Steel and Flesh ทู ก็ผม คือถ้าคุณในชอบเล่นเกมในสงครามก็นี่แล้วก็ผม ถ้ากำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นในเวลาว่างได้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนเราสามารถทำสงครามได้แบบเต็มรูปแบบแล้วผม คือไม่ได้เป็นการต่อสู้ตัวตัวแต่อย่างใดนะ แต่ว่าเราสามารถร่วมกองทัพไปกับสงครามได้เลยก็ผม คือเจ๋งมากๆ คือจะชลมุนมากๆเลย แต่แน่นอนว่าเกมนี่คือเป็นเกมในสงคราม คือไม่ได้มีแค่การต่อสู้อย่างเดียวอะไรงี้นะ คือเป็นเกมต่อสู้รบกับผม เราต้องยึดเมืองต่างๆอะไรงี้ด้วยนะ แน่นอนเราสามารถนำขบวนสงครามไปได้ก็ผม พูดง่ายๆคือเป็นเกมต่อสู้ที่มันดุเดือดมากๆเลยนะ คือถ้าคุณชอบในเกมเรามันอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นซื้ออาวุธชุดเกราะต่างๆ เราสามารถเสริมแกร่งตัวละครของเราได้ก็ผม ที่สำคัญเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ เอาเล่นตอนว่างได้ก็ผม เกมอันดับที่ สิบสาม The Sims Mobile ก็ผม คือถ้าคุณเป็นคนขี้เบื่อหรือว่ากำลังทำหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นแบบเพลินตอนว่างได้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์ไปคล้ายเกมเราจำลองการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเกมนี่คือจะครอบคลุมมากแล้วก็ผม คือเราสามารถสร้างตัวละครของเราได้ก็ผมได้เราสามารถนำตัวละครที่เราสร้างเนี่ยใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นพวกงานต่างๆ หรือว่าสามารถจีบไปคุยกับคนอื่นได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลย เราสามารถสร้างครอบครัวในแบบที่คุณต้องการได้นะ คือจะมีเล่นคือเยอะมากๆแล้วก็ผมพูดง่ายเกมนี่คือเป็นเกมแนวจำลองการใช้ชีวิตแหละคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยนะ แน่นอนเกมนี่คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ คือมีเยอะมากๆครับผม นอกจากนั้นก็คือเราสามารถปรับแต่งบ้านหรือว่าห้องของเราได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผม เกมอันดับที่ สิบสอง Grid Autosport ก็ผมนี่เป็นเกมแข่งรถที่อลังการมากๆเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ความจำค่อนข้างเยอะครับผม ซึ่งเดิมทีเนี่ยเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มีเวอร์ชันบนมือถือแล้วนะทำให้คุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามและอลังการมากๆครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผมรถแต่ละคันเนี่ยคือเท่ดุเดือดมากๆเลยนะจะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเนี่ยเลือกใช้แล้วครับผม ซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลย เราสามารถแข่งได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วครับผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมในรถที่ภาพสวยสมจริงก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Descenders คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมในปั่นจักรยานมากกว่าก็นี่เลยครับผมที่เป็นเกมที่อลังการมากๆเลยนะ คือต้องบอกกันนะว่าเกมนี่คือเดิมทีเดิมมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเล่นได้แล้วในบนมือถือครับผม แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือเกมนี่คือเราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมคือจะมีเล่นนี่คือเยอะมากๆเลย ซึ่งถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมในปั่นจักรยานไต่เขาว่าเกมนี่เหมาะเลยนะเพราะว่าเกมนี่คือสมจริงมากๆแล้วครับผมคือจะมีด่านเยอะมากๆคือจะมีด่านหลากหลายรูปแบบให้เราเล่นมากๆแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นเขาป่านะคือจะมีเต็มรูปแบบเลยนะที่สำคัญในเกมนี่คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ด้วยครับผมคือต้องบอกคุณว่าเกมปั่นจักรยานตอนนี้ก็คืออาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพูดถึงเกมที่มันจัดจ้านแล้วก็ระบบครบเครื่องก็ถ้ามีมือถือแล้วสามารถเล่นได้เลยก็เกมนี้เลยครับผมแต่บอกว่าเกมนี้อย่างที่บอกนะไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ สิบ Downbreak Nightwish นี่เป็นเกมที่คุณสามารถเอาไปเล่นเพลินได้ เพราะแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมออฟไลน์ครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราไปค่ายเกมนำพันด่านนะ ซึ่งแน่นอนจะมีตัวละครให้คุณเลือกเล่นด้วย ซึ่งต้องบอกกันว่าตัวละครในเกมนี่คือมันมากๆเลยนะ มันมันยังไงคือเวลากด skill เนี่ยคือมันจะมันมากๆแล้วครับผม เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวมันจะมี skill เฉพาะด้วย แล้วก็ท่าไม้ตายนี่คืออลังการมากๆเลยนะเวลาเรากดเนี่ยคือจะมีปีกออกมาด้วยครับผม ซึ่งเกมมันคือมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายเลย คือจะมีด่านเยอะมากๆครับผม คือถ้าคุณจะได้เกมแนวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นออกมาอย่างเดียวก็นี่แล้วครับผมจริงแต่ชอบเล่นเกมอนิเมะอยู่แล้วด้วยก็นี่เลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ เก้า Dirty Revolver ถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวคาวบอยแล้วก็กำลังตามหาเกมแนวคาวบอยก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมคือต้องบอกกันนะว่าความจำเนี่ยคือไม่ได้เยอะเลยนะ คือระดับกลางๆครับผม แต่ว่าคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามและอลังการมากๆเลย คือถ้าคุณชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่อง แล้วก็อยากได้เกมแนวยิงปืนก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมในเรื่องนะคือเราต้องเล่นเป็น chapter ไปครับผมก็จะมีพวกเหล่าโจรต่างๆ คือเราต้องต่อสู้แล้วเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้นะสำหรับใครชอบคาวบอยอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมติดเครื่องเอาไว้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานภาพและงานกราฟิกในเกมเนี่ยคืออลังการมากๆเลยครับผมเกมนี้แน่นอนว่าเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ แปด Real Gangster Crime ทู ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนว จี ที เอ มากกว่าก็เอาเกมติดเครื่องไว้ได้นะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผม คือภาพกราฟิกในเกมคือลื่นไหลมากเลย ต้องบอกว่าในเกมนี้ไม่ต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้ครับผม ใครที่มีมือถือสเปคกลางๆเกมก็สามารถเล่นได้แล้วนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราจะทำได้แล้วครับผม เราจะเป็นคนเกรียนเป็นคนดีและเป็นคนอาหาก็เราสามารถทำได้นะ ภายในเกมถ้าเราทำผิดกฎหมายก็ตำรวจก็จะตามล่าเราด้วยอะไรอย่างนี้ เราต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีเล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกรถต่างๆรถอาวุธปืนต่างๆ คือจะมีให้เราเลือกใช้เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมแล้วก็ภาพสวยด้วยนะ แน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย เอาไว้เล่นตอนไม่ได้ได้นะ เกมอันดับที่ เจ็ด Derby King คือถ้าคุณอยากกำลังตามหาเกมในแข่งรถก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือมันมากๆเลยนะ เพราะว่าเกมนี้เราสามารถแข่งชนกับคนอื่นได้ก็ผมรถใครแหลกไปก่อนก็แพ้แค่นั้นเองนะ คือถ้าคุณเอาชีวิตรอดเป็นรถคันสุดท้ายได้คุณก็ชนะนั่นเองก็ผมในระหว่างนั้นก็แน่นอนต้องชนคนอื่นอะไรอย่างนี้เป็นเกมที่บ้าคลั่งมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้มีแค่โหมดชนโหมดเดียวนะคือจะมีโหมดอื่นๆด้วยมันจะเป็นการแข่งเข้าเส้นชัยอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันก็ผมคือถ้าคุณจะได้เกมแนวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเข้ามาในเกมปุ๊บเลือกรถที่ชอบแล้วก็เอาไปชนคนอื่นก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยพอสมควรนะถ้าบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้เลยเอาไว้เล่นตอนไม่ได้ได้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ หก Moto Max Pro Bike Game ครับผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือคุณไม่จำเป็นต้องมาแข่งกับใครก็ได้ แต่ว่าในเกมนี้จะมีด่านให้คุณเล่นก็ผมคือจะมีหลากหลายด่าน แต่ละด่านนี่คือจะมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็ผมเราสามารถเล่นได้นะ ความเจ๋งคือมันอยู่ที่ด่านอย่างเดียวคือด่านสนุกอยู่แล้วแต่ว่าในเกมนี้จะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะเจ๋งมากๆแล้วก็ผมที่สำคัญในเกมนี่คือเราสามารถขับรถเล่นเฉยๆก็ได้นะเพราะว่าในเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผม ถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็นี่เลย เกมนี้คือภาพค่อนข้างสวยนะ และแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ ห้า Drain Lost Island ก็ผม คือถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนว Battle Royale มากกว่า แต่ว่าขอสไตล์ยุคเก่าก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ก็จริงแต่ว่าจะออกแนวยุคเก่าอะไรงี้นะ ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีตัวละครที่เราเลือกสายด้วยนะคือเราสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการได้ก็ผม ซึ่งภายในเกมเป็นเกมแนวที่อลังการมากๆเลยนะ คือแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ก็ผม ซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผม แต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีเวอร์ชันบนมือถือแล้วนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งภายในเกมเราสามารถต่อสู้ได้ทั้งบนบกบนน้ำคือได้เต็มรูปแบบแล้วผม skill เนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะ คือถ้าคุณชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วผมจะมีพวกซามูไรต่างๆ จะมีพวกทหารต่างๆมากมายให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครสนใจเกมใน Battle Royale ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการงานสร้างมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ สี่ Honor of Kings ครับผม คือถ้าคุณชอบเล่นเกมแนวผจญภัยหรือว่าอยากได้เกมแนวที่กราฟิกอลังการเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยเราไปคล้ายเกมในแอคชั่นต่อสู้อะไรงี้นะ คือเราสามารถต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ ได้ครับผม แน่นอนว่าภายในเกมจะมีพวกฉาก cutscene ต่างๆ มากมายต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ คือเล่นเยอะมากๆครับผม แน่นอนเราสามารถพัฒนาตัวละครของเราได้ด้วยนะ แน่นอนว่าตัวละครของเราจะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วยครับผม ซึ่ง skill แต่ละอย่างนี่คืออลังการมากๆเลยนะ คือถ้าคุณชอบเล่นเกมภาพสวยเกมมาต่อสู้ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่ map ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนนะ เกมอันดับที่ สาม ซี โอ ซี Final House ครับผม คือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดก็นี่เลยครับผม นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดได้ครับผม แต่ว่าเกมนี้เราสามารถเล่นเป็นซอมบี้ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนเกมเอาชีวิตรอดทั่วไปคือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าประดิษฐ์ซอมบี้ใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้สามารถเล่นเป็นซอมบี้ก็ได้เหมือนกันครับผมสำหรับใครเล่นเป็นซอมบี้ก็ต้องตามล่าพวก survivor อะไรอย่างงี้นะจะมีโหมดให้นั้นให้เล่นครับผม เราสามารถติดเชื้อพวกซอมบี้ต่างๆได้แล้วเราก็กลายเป็นซอมบี้อะไรอย่างงี้นะคือถ้าคุณชอบในเกมแนวชีวิตรอดที่ภาพสวยจัดจ้านก็นี่เลยครับผมแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนนะ เกมอันดับที่สอง Rumble Racing Star ครับผม นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมในแข่งรถก็นี่นะครับผม ซึ่งภายในเกมมันจะบอกคุณว่าจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือแน่นอนเป็นเกมแข่งรถอยู่แล้วคือเราต้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้วครับผม และแข่งกับคนอื่นอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยจะมี skill ให้เราเลือกใช้ด้วย จะมีพวก skill ฮาต่างๆ มากมายครับผม เราสามารถใช้เพื่อสนับสนุนเราเองก็ได้เพื่อเพิ่มความเร็วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราสามารถบาง skill เนี่ยคือเราสามารถใช้เพื่อขัดขวางคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะ เป็นเกมที่ฮามากๆแล้วครับผม ถ้าชอบเกมในแข่งรถก็นี่เลยนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่หนึ่ง Hitman Blood Money ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมใน sniper หรือว่าอยากได้เกมนักฆ่าสายลับมากกว่าก็นี่เลยก็ผม ซึ่งภายในเกมคือเราจะรับบทบาทเป็น Hitman นะคือเราจะเล่นเป็นตัว Hitman ก็ผม ซึ่งภายในเกมคือจะเต็มไปด้วยภารกิจต่างๆ มากมายเลยภารกิจสังหารหรือว่าลอบสังหารอะไรอย่างงี้นะคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้ภายในเกมนี้ แต่ก็จะมีพวกภารกิจให้เราทำอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าเราจะฆ่าในรูปแบบไหนก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วย ถ้าใครชอบเล่นเกม sniper หรือว่าจะได้เกมนักฆ่าอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการเอาเรื่องอยู่นะ เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้ไหนก็เล่นได้ครับผม โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือถ้าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมคุณสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะ จะมีเกมมาเล่นอีกเพียบแล้วก็ผม กดดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วเจอกันคลิปนั้นนะ